ก็สวัสดีกันนะครับอยู่ในการ Delta Review การกับ deck review นะครับผม Gear Chronicle สาย demiurge นะครับผมจะเป็นยังไงไปดูเลยครับ
ไปเลย
เริ่มที่เกรดศูนย์ตัวเริ่มนะผมพันซ่าเซนทรีดาโกคิดนะครับผม skill คือ auto ผู้เริ่มต้นเนี่ยหนึ่งคือ auto rear guard ชูเกรด3ติดเผ่าเกียร์คอลซัสบนมือหนึ่งใบครับ เมื่อเริ่มต้น ride phase สามารถ bind top กองหนึ่งใบ ครับผม แล้วก็ skill ต่อมาคือ Active rear guard once per turn G break 1 soul blast 1 retire unit นี้ ถ้าว่าเป็นเกียร์คอลซัส สามารถ bind top กองหนึ่งใบเพื่อจั่วหนึ่งใบได้ครับ ใส่ไว้ที่หนึ่งใบ คีย์บล็อก14ครับบายตัวเองไหนแดม ใส่4คีย์กระต่ายครับใส่2แล้วก็คีย์บล็อก11 skill คือ blast 1เมื่อลงช่อง rear หรือช่อง guardian ถ้าว่าเป็นเกียร์คอลซัสหรือนักสัตว์กาลเวลา สามารถจั่วการ์ดได้หนึ่งใบและบายมือหนึ่งใบจากนั้น soul charge 1ไปหนึ่งนะขอหาที่วางก่อน แล้วก็จะเป็น พันซ่าฮิโนชีฟนะผม โดน restrict ไปแล้วไม่อ่านเทคนะ มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ใน deck แล้วก็ฮิวนะผมปาจีการ์ดปาฮิวอะไรก็ได้หนึ่งใบครับ แล้วก็ได้เลือกไงแดมเป็น soul charge นะผมใส่2ฮิวของ TD แล้วก็ฮิวของบล็อก11ติดเผานักสัตว์กับรางคู่
เหตุผลก็คือเอามาบายครับ
ครับผม
เลยไม่ใส่หน้าเหมือนกันหมด
ครับ เราจะทำให้มันเป็นสีสันของ deck นะครับผม ต่อไปนะผมเกรด1นะผม พันซ่าเมลี่บ็อกดากอนนะผมใส่มาเพราะว่าจะใช้เทคล่างครับ เมื่อ boost สามารถให้บวก2,000ได้ตันผ่อนนักสัตว์ กาลเวลาครับผม ถ้าทำบายตัวเอง อันนี้ออกก่อน แล้วก็กระต่ายครับ กระต่ายคือ auto G break 1 soul blast 1เลือกผ่อนนักสัตว์กาลเวลาใบอื่นหนึ่งใบ บนช่อง rear guard นะผมแล้วก็บาย เมื่อใบนี้ลงช่อง rear สามารถจั่วหนึ่งและ soul charge หนึ่งได้ เอามาบายทำเพื่อให้ demiurge เล่นง่ายขึ้นครับ แล้วก็ตัวนี้ผมเอามาช่วยการ์ด ถ้าว่าเป็นเกียร์คอลซัสได้จั่ว1บวก5,000เมื่อลงอากาศนะ แล้วก็ควิเทตวอลครับผมของ เกียร์คอลซัสแล้วก็เป็นติดเผานักสัตว์เวลาครับผม ปากาศเขา blast 1เปิด5ลงอากาศนะผม ถ้ามีบาย7ได้หงาย dam 1จากนั้น ถ้ามีการ์ดเผานักสัตว์เวลานะผม เอ๊ะ การเด้งเผานักสัตว์เวลาทุกใบเป็นคิวบวก10,000ครับ โอเค แล้วก็PG นักสัตว์กับเวลาครับผมใส่2ใบ สาเหตุง่ายๆครับ เอามาบายตัวเอง นั่นแหละ แล้วก็จะมีตัวนี้ต่อ ใส่มาเอามาเก็บทรัพยากรเฉยๆฮะ แล้วก็จะเป็นทิ้งไซส์3ใบครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะผม หน้าก็จะคล้ายๆกันหน่อยครับเพราะว่าเราต้องการให้มันบายได้มีผลประโยชน์ขั้นสูงสุด ต่อไปผม Metal Party ครับผมใส่มา3ใบเพราะว่า เราจะใช้เทคเมื่อ boost นะผม blast 1สามารถเอา บายเกรดการ์ดจาก bind zone ที่เป็นเกรด3หรือเกรด1ลงมา call ได้ครับ แล้วก็บายตัวมัน ครับผม แล้วก็ เพื่อมันมีบายหน้าซ้ำอะไรเงี้ยแล้วก็เอาลงมา call ได้ แล้วก็ตัวนี้เอาไปบายแทน ใส่3ใบครับผม แล้วก็ตัวนี้ใช้เทคเหมือนแมรี่บ็อกเลยครับผม ขอไม่พูดเทคต่อนะฮะ แล้วก็รีโวไทเกอร์ครับ skill คือเมื่อลง blast 1 rest rear guard เผ่านักสัตว์แก่เวลา1ใบ bind top กอง1ใบ ถ้าเป็นบายติดนักสัตว์จั่ว1บวก2,000ก็จะเป็นตี10นั่นแหละ เอ๊ะ10ถูกแล้ว ครับผม ก็จะเป็นตัวช่วยบายตอนต้นเกม ลูกาโอเล่เอามาทำ wave ครับผม เผื่อไว้
ทำ wave skill อะไรครับ
van นักสัตว์ตี11สามารถใช้ตอน van เราเป็นเกรด2ได้ แล้วก็ skill ต่อมาคือ Time Leap soul blast 1เมื่อได้เจอเกรด3สามารถ Time Leap ได้ Time Leap ต่อมานะฮะ แล้วก็ตัวนี้ ใช้ในตอนที่ van เราเป็นนะเกรด3หรือสูงกว่าครับผม soul blast 1 bind top แล้วก็เตะตามเกรดที่เปิดเจอ ครับผมใส่ประมาณนี้ เอามาช่วยบายบางใบครับผม แล้วก็เกรด3นะผมจะใส่เป็นตัวนี้เอามาช่วยบายตอน เรา ride เป็นเกรด3ตัวนี้เอามาลงเผื่อเทคลูเกาเลติด
skill มันคืออะไรครับ อธิบายด้วยครับ
ใบนี้ฮะ blast 1 bind การ์ดใบนี้ในสภาพหงาย ใบนี้สภาพหงายครับผม จั่วการ์ด1ใบเลือกการ์ดจาก drop zone 1ใบแล้วก็บาย
แล้วตัวเนี้ย
เมื่อลง rear จากกองบวก3,000แล้วก็ถ้าไม่มี dam หงายได้หงาย dam 1แล้วก็โคโนแฟงครับ soul blast 1เป็นขออนุญาตหยิบมาอ่านนะผม เลือก rear guard ของคุณ1ใบ bind unit นั้นสภาพหงายหน้า เมื่อจบการต่อสู้นี้โจมตี คุณสามารถจ่ายของคุณจ่าย เลือก unit ในแถวแนวตั้งได้กับ unit นี้ คู่แข่งสามารถคู่แข่งเตะกลับใต้กองครับ เอามาเตะ แล้วก็ตัวหลัก
skill
skill ครับผม เมื่อลง van ทิ้งมือ1เปิด top 3 1ใบขึ้นมือ ใช่ปะเมื่อลงมือเมื่อลงเปิด top 3เลือกการ์ดเผ่าเกียร์คอลซัสหรือนักสัตว์เวลาไม่เกิน2ใบนำ1ใบขึ้นมือ1ใบบาย แล้วก็ที่เหลือลง drop skill ต่อมาคือ auto vanguard เมื่อ unit ไซทับ คุณสามารถจั่วการ์ด1ใบ เลือกการ์ด1ใบบนมือบาย แล้วก็บวก1,000ตามบายครับผม
ไปที่ G Zone นะฮะ
ครับผม เราจะเริ่มจากตัวที่มันไม่สำคัญกันนะครับผม
G guard ก่อนเลย เอา G guard ก่อน
ตัวนี้ก่อนเลยตัว
เอา G guard ก่อน
G guard เดี๋ยวมาที่หลังครับผมเดลเอสมาเคนาเออร์กอส skill คือ bind การ์ดในบนส่งกอง เมื่อโจมตีที่สำเร็จ สามารถจ่าย cost ถ้าคุณจ่าย เลือก bind zone ไม่เกินหนึ่งใบ นำใบนั้นขึ้นมือ เลือกการ์ดบนมือหนึ่งใบแล้วก็บาย
หน้ามันเข้ากล้องไอ้เหี้ยมันเข้าไปทางแว่นแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยถ้าอย่างนั้นมึงยกขึ้นมา
เออ
เออ โอ้โหแล้วตัดยังไงเนี่ยจะพูดใหม่ไหมเนี่ยเอา
เออ
โอเคสามสองเริ่ม
เลือกใบที่ไม่สำคัญกันนะผมเดลเอสมาเคนาเออร์กอส skill คือ ใบบนสุดในสภาพหงาย เมื่อโจมตีที่สำเร็จ เลือกการ์ดหนึ่งใบบนมือ เอ๊ะเลือกการ์ดหนึ่งใบจากใบแล้วก็เอาขึ้นมือ เลือกการ์ดหนึ่งใบจากมือเอาไปบาย ไม่สำคัญ
แล้วใส่มาทำไม
ใส่มาสล็อตเหลือ ใส่ CB แทนก็ได้ฮะ แล้วก็ใบนี้ครับผม คอร์ซัสผู้ลุกขึ้นด้วยปืนเพลิง skill คือ blast หนึ่ง เลือก rear ของคุณหนึ่งใบไปไว้ใต้กอง คุณสามารถจ่ายคุณถ้าเอ๊ะคุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าคุณจ่าย เลือก rear guard ของคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบ เตะกับใต้กอง แล้วจบ turn เอ๊ะแล้วจะจบการต่อสู้นั้น คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีเกรดเท่ากับ unit ที่ถูกส่งกลับใต้กองได้ลงอากาศ สมมติเตะเกรดหนึ่งห้ามเกรดหนึ่งกะปา PG ไม่ได้ ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เราขอขั้นด้วย G guard กันนะผม เพราะว่าที่เหลือนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญนะผม ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม deck ของโคโนเจ็ตโด limit ละหนึ่ง deck โคโนแฟงกับ deck ของเกียร์คอร์ซัสสามารถใส่ได้สองเหมือนเดิม skill คือ soul blast หนึ่งเมื่อลงช่อง guardian ถ้ามีใบ แบ่งนะหนึ่งใบหนึ่งใบหรือมากกว่า shield บวก5,000ถ้ามีห้าใบหรือมากกว่า shield บวก15,000ใส่มาสองใบ แล้วก็ตัวเก็บทรัพยากรนะตอนต้นเกม แล้วก็ตัวเก็บสนามครับ เอา trigger ลงมา call เอา สมมุติเราเอาตัวนี้ลงมา จำใจต้องเอาตัวนี้ลงมา call แล้วก็ใช้เทคตัวนี้ เก็บไอ้นี่ แล้วก็เอาไอ้นี่ลงมา แล้วก็ใช้ skill ตัวนี้ต่อทำ combo ได้
เดี๋ยวค่อยรอตอนสอนคอมโบทีเดียวนะฮะ
ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับจีกะ ไอใบนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะสองใบนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ แต่ใบนี้ fix ไว้ เพราะว่า bind deck เรามันเยอะอยู่แล้ว เทคมันใช้ง่าย ต่อไปนะผมตัวสำคัญตัวแรกนะผม ดิฟอาร์มิเตอรี่ฟีดครับผม skill คือ Active Vanguard Once per turn G break 3 counter blast 2สับกอง แล้วก็ bind top 4ครับผม ต่อจำนวนเกรดที่ bind นะผม สมมติบายได้1ห้าม1 guard bind ได้2ห้าม2 guard bind ได้3ได้1 drive ครับผม แล้วก็บายได้0ห้าม0การ์ดก็ตามนั้นฮะ เอามาช่วยเร่งบายครับผม แล้วก็ First Strike ครับผม มี2ตัวเลือกให้เล่นนะ1นก นกคือ blast 1เมื่อตีเปิด top 5ต่อ G 1ใบ call ได้ไม่เกิน2ใบครับผม skill ต่อมาคือ G break 3 rear guard เผ่านักสัตว์เก็บเวลาทุกใบบวก2,000แล้วก็ม้า ม้าคือ blast 1หงายตัวเองในช่อง G Zone เลือกไอ้ทหารเป็นเผ่านักสัตว์กันเวลา เลือก rear guard หนึ่งใบกับเตะกับใต้กอง ค้นหา rear guard เผ่านักสัตว์กันเวลาเกรด-1ไม่เกิน2ใบ call ลง rear จากสับกอง แล้วก็มี skill ใน G Zone ใน turn ของคุณ unit เผ่านักสัตว์กันเวลาในแถวหน้าบวก1,000ครับผม ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวช่วยบาย แล้วก็ช่วยป่วนบอร์ดฝั่งตรงข้ามมันก็คือ Buy Time Dragon skill ของ Buy Time นะผม ขออนุญาตหยิบมาอ่านนะ blast 2 soul blast 1เลือกหงายตัวในช่อง G Zone หนึ่งใบ เมื่อโจมตีเลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบหรือมากกว่าเอาไปบายครับผม จากนั้น unit นี้บวก10,000และบวก1คีคู่แข่งเลือก rear guard ของตัวเองตามจำนวน bind zone ที่เลือกนะผมไปเรียงไว้ใต้กอง ถ้าหาเป็น Gear Beast หงายดำ2 soul charge 2เราไม่ใช้ เราใช้แค่เตะและก็บาย ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปพระเอก demiurge ไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ skill คือ เลือกการ์ดเผ่านักสัตว์กาลเวลาที่ชื่อแตกต่างกัน 12 ใบจาก bind zone ไปเรียงไว้ใต้กอง เอ้ยไปเรียงไว้ใน drop zone จากนั้นเลือกการ์ด 12 ใบจาก drop zone ไปเรียงไว้ top กองครับผม แล้วก็มีเทคต่อก็คือ เมื่อโจมตีห้ามเกรดหนึ่งการ์ดค่อนข้างเก่งครับ
ต่อไปนะฮะเราก็จะไปดูที่วิธีการเล่นนะครับผมนะ
ครับผม ขออนุญาตเก็บ G Zone แป๊บนึง ขอเริ่มจากที่มือนะผมมือสิ่งที่จำเป็นต้องมีครับใบนี้ แล้วก็ใบนี้ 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 เกรด2จะเป็นสามใบนี้บังคับ2ใน3จำเป็นต้องมี เกรด1อะไรก็ได้ครับ แต่ทางที่ดีที่สุด เอานี้ลงไปไล่เลย ครับผม สิ่งที่จำเป็นต้องมีครับสำหรับเกรด2ก็คือ3ใบนี้ครับผม เพราะว่าใบนี้เอามายืน van แล้วก็ใบนี้เอามาช่วยบายต้นเกม ส่วนใบนี้เอามาทำรอบตี ตี11นั่นแหละ แล้วก็ตัวนี้เกรด1เราไม่ fix ส่วนใบนี้จับบังคับครับผมจำเป็นต้องหาให้ขึ้นให้ได้ <laughs> นั่นแหละ สมมติมือที่ผมได้ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ติด trigger ไปใบหนึ่ง ก็จะเป็นสมมุติเราจะติดเป็น stand ได้ stand มา เราเริ่มก่อนใช่ไหมเราก็ ride ไปปกติครับผม ตีเขาเสร็จจากนั้นจบ turn ไปครับผม แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องการนะครับผม รับ damage ไว้เลย แล้วก็จั่ว สมมติเราจั่วได้ใบนี้ สิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกคือ skill ของใบนี้ครับผมชูเกียร์คอรัสเกรด3เมื่อเริ่ม ride phase แล้วก็บาย สมมุติเราโชคดีครับผม บายโดนขี้โชคดีปะวะ <laughs> บายโดนขี้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ ride ครับผม ride ตัวนี้ แล้วก็ call ตัวนี้ ถ้าเกิดเรามี counter blast ก็ใช้ text rest ตัวนี้ จั่วการ์ดหนึ่งใบ จั่วหนึ่งสมมุติเราจั่วได้ไปหนึ่งนะ สมมุติเรามือทองเลย จั่วได้ Quintet War เอา Quintet แล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวนะ มันต้อง bind ก่อน เออ ต้อง bind มือทองอีก bind โดนไอ้นี่ ครับผม แล้วก็จั่ว บวก2,000แล้วก็ call ลูกาเรออกมา ก็จะประมาณนี้ combo แล้วก็ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือ turn ต่อไปครับ ถ้าเขาลงมาแห่ประมาณ2-3ตัวครับผมก็ guard สักประมาณ wave หนึ่งก็พอ อีก2 wave เราก็ปล่อย ส่วนที่เราจะต้องการ์ดก็คือใช้ Quintet Wall ที่ถ้าสมมติเรามีอยู่ในมือ ก็คือเราต้องรีถม drop นั่นแหละ ครับผม แล้วก็เริ่ม turn ใหม่ของเรา สมมุติเราจั่วโดนใบนี้ทิ้ง stride แล้วก็ใช้ skill ใบนี้ ชู3 bind top แล้วก็อย่างนั้นแหละครับ bind แล้วก็ ride skill ทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งนี่ แล้วก็จั่ว เอ้ยเปิด3แล้วก็เปิด3เปิดสมมติเปิดเจออะไรก็ตาม สิ่งที่แนะนำให้เอาขึ้นมือครับผมก็จะเป็นใบนี้ เก็บไว้การ์ดใบนี้เอาไว้เก็บทรัพยากร แล้วก็ ใบนี้เอาไว้เตะ rear guard ฝั่งตรงข้าม สิ่งที่บังคับให้ถ้าเกิดเป็นไปได้ ถ้าขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งให้เลือกหนึ่งใบครับผม แต่ถ้าจำเป็นที่สุดจากความคิดของผมก็จะเป็นใบนี้ เอาไว้รีด dam ได้ ครับผม แล้วก็หนึ่งใบลง drop หนึ่งใบลงใบ ถ้าเป็น trigger ที่จะเป็นพวกคีหรือ stand เอาลง drop ไปเลย เพราะว่าเราจะใช้ text ของ demiurge เรียงกองได้ง่ายขึ้น ครับผม
เอาครับ สไตล์ครับ
First Strike นะผม ถ้าสมมติบอร์ดเรามีเกรด3ใบหนึ่งเราสามารถใช้ม้า เพื่อให้ม้าเก็บเกรด3และ search เกรด2ออกมาได้ และสิ่งที่ต้องจำเป็นต้อง search นั่นก็คือ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้อง search แล้วนะถ้าเกิดสมมุติบอร์ดเรามีแค่เกรด3ก็จะเป็นใบนี้ แล้วก็ใช้เทคใบนี้เตะ rear guard ฝั่งตรงข้ามกับใต้กอง ถ้าสมมติเปิดโชคดี เจอเกรด2เตะตัวเซฟของเขาได้ perfect
ครับ แล้วก็ตีเลย
ครับผม หรือไม่ถ้าเกิดบอร์ดเราไม่มี มีแค่ตัวนี้ไปนะ ขออนุญาต บอร์ดไม่มี เป็นนก แล้วก็ใช้นกเปิดไปเลยฮะไม่จำเป็นต้อง call rear ตีไปแล้วก็เปิดหาของออกมา เปิดเจออะไรคุณ call ไปแล้วแต่ถ้าเป็น trigger เก็บกับกองอันนี้ละ Second Strike ถ้าสมมติใบไม่ถึง12ภายใน turn แรกนะผม ตัวนี้จะเป็นทางเลือกที่ดี แต่ถ้าถึง demiurge ไปเลย
แล้วก็ปิดเกมครับ
ครับผม สิ่งที่จำเป็นมาก ๆ ก็คือ คุณต้องมีคีอยู่ใน drop zone อย่างน้อย3ใบ แล้วก็ถ้าสมมติคุณมีประมาณ5 dam <coughs> 5 dam นะครับผม เรียงฮิวไว้เลยนะถ้าสมมติฮิวอยู่ใน drop 4ใบก็คือเรียงไว้เลย4ใบ มันจะเป็นทางเลือกที่ดีครับผมสำหรับคุณ นอกนั้นคุณจะเรียงอะไรเรื่องของคุณเลยครับ
ถ้าตอนนี้แบบสมมติ demiurge ยังปิดไม่ได้นี่ยังไงต่อครับเนี่ย
เราจะมีตัว การเรียงกองของเราใช่ไหมเราจะเรียงเป็นแบบนี้ประมาณนี้ไปหนึ่ง คี3ใช่ไหมคิวไว้ติดประมาณ 2-3 ใบ แล้วก็ จะเป็นจั่วอะไรก็ได้แล้วก็คีอีก3แต่ที่ second strike ของเรานะขออนุญาตนะครับผม เป็นอย่างนี้เนาะเรียงประมาณนี้ pattern ก็จะประมาณนี้นะผม แล้วก็ second ถ้าสมมติ demiurge ปิดไม่ตายนะผมมีตัวนี้มาช่วยปิด ที่ใส่มานะผม สามารถใช้ text counter blast 1เตะ rear guard 1ใบกับใต้กองได้ แล้วก็เตะ rear guard ฝั่งตรงข้ามกับใต้กอง เดี๋ยวนะคู่แข่งเลือกหรือเราเลือก คู่แข่งเลือกถ้าสมมติคู่แข่งมีตะเกต1เราก็เตะเกต1คู่แข่งก็ต้องเตะเกต1กับใต้กองคู่แข่งไม่สามารถปา PG ได้ แล้วเราก็ตี เสร็จ ด้วยความซ่าของเรานะ triple คี สนุก
นะครับผมนะ
การการนะผม ขออนุญาตนะผม ถ้าปากาดใบแรกนะผมสิ่งที่แนะนำให้ปาก็จะเป็น ไปหนึ่งนะขออนุญาต ใบนี้ครับผมเอาไว้เตะ rear guard หนึ่งใบของเรากับใต้กองแล้วก็ search ตัวนี้ลงมาได้ แล้วก็ใช้เทคของมันนะผมถ้ามี G zone หงายนะหนึ่งใบใน G zone เข้า blast หนึ่ง จั่วหนึ่งเอามือหนึ่งใบบายแล้วก็ชาร์จหนึ่ง ครับผม
ครับผมนี่ก็เป็น combo คร่าวๆที่ไม่คร่าวเท่าไหร่
ครับ
นะฮะสำหรับ
deck นี้ค่อนข้างจะเป็นการไปลองมาที่ค่อนข้างจะนานนะผม ถึงทำให้ deck นี้พอลงตัวได้นะ
ผมนะ แล้วก็จบนะครับผมนะ สายนี้เป็นสาย demiurge นะครับผมนะ แต่คนที่อยากหาความแปลกใหม่ที่ไม่ได้เล่นสายหลัก
ครับผมแต่ deck นี้ข้อเสียนะมีอย่างเดียวครับผมคือ deck จะเอาโคตรเร็วครับ
นะฮะ
เพราะงั้นถ้าเกิดสมมติใครหาไอ้นี่ได้3ใบไปนะ PG นี่ได้3ใบใส่ไป3ใบก็ได้ครับ แต่ของผมอีก4ใบที่เหลือเนี่ยผมมี6ใบอะ อีก4ใบที่เหลือไปลงกับ deck นั่นหมดแล้ว เกียร์มังกร
โอเค
ขออนุญาตนะ3ตัวหลักของผม
นี่ก็นะครับผมนะ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้กับการรีวิว Vanguard Deck Gear Chronicle ครับสาย demiurge ชอบไหมเอ่ย ชอบอะไรแชร์ subscribe ครับ ไม่ชอบ dislike ได้เลย และ Delta Review มี Fanpage แล้วครับ ขึ้นมา นั่นแหละครับท่านผู้ชม แต่คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ demiurge